รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
皆さんもご一緒に。
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
กลับมาแล้วครับฮาจะเกร็งนะครับทุกคนรอตอนอวสานน่ะ
วันนี้อวสานแล้วซักซีด
มาดูตอนอวสานกันดีกว่าครับว่า
แล้วใครจะรอด
ใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะไปเชิญชมเลยครับซักซีดหวยขั้นเทพ
นี่ไงล่ะ
จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเห็นร็อกอย่างนี้แต่พวกเราก็เป็นคนสุภาพ
อืมจริงเหรอคะ
ใช่ไหมครับ นึกถึงหน้าพ่อตัวเองไว้สิครับใช่ไหมครับคุณพ่อก็เป็นคนสุภาพใช่ไหมครับ
โอเคค่ะสุภาพค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นแต่การร้องของเราเนี่ยมันก็ต้องมีพลังนะครับเวลาพูดนะครับ
อืม
เช่นการร้องแต่ละคำออกมาเนี่ยมันต้องมีพลังแบบว่าเฮฟวี่ครับ
รอกเงี้ยคะ
ใช่ครับ นี่ครับ แต่ข้างในของเราของพวกเราจริงๆแล้วเป็นคนอ่อนไหวนะครับ
จริงเหรอคะจริงเหรอคะพี่เตี้ย
ใช่ครับ อ่ะ
เราเตี้ยเราเตี้ย
ทำไมพูดอย่างนี้นะครับพูดทางใจดำพวกเราอ่อนไหวนะครับเราร้องไห้ทันที
ทำไมต้องร้องไห้อะคะพี่แก
เอาไอ้แก่ เอาทำไมพูดกับพวกเราอย่างนี้ล่ะครับ
โอ้ยพี่ลอยอะใจเย็นๆค่ะ
หล่อ เดี๋ยวก่อน เขาชมคุณว่าหล่อแล้วคุณร้องไห้ทำไมครับ
รู้ว่าเขาประชด
โอ๊ย ชาวชาวล็อกนี่แบบวากแรงๆได้ป่ะครับพี่โชว์โชว์วากหน่อยฮะวากแรงๆ
เนื้อหาเนี่ยอาจจะอ่อนไหวแต่เรา present ออกมาเนี่ยมันต้องกระแทกรุนแรงอะครับ
ไหนฮะลองวากแรงๆครับ
เลือดแพ้
โอ้โห
สุกจริง
ยังยัง
ยิงกระแทกทารา
ยังยังยังเดี๋ยว
ดูสิยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอะครับ
ไอ้ไอ้ชาว ไอ้ชาวล็อกหน้าด้านเจ้าแม่สักไว้
ปัดโทของปลอมก็ไม่บอก แหม เล่นสแลมเหนียวเลย
ขอโทษครับไม่ได้บอกไว้
ไม่เอาสิครับพวกเราชาวร็อกครับเราอ่อนไหวนะครับ
อ่อนไหวเหรอครับ
จริงๆแล้วนะ
เอางี้ดีกว่า สไตล์เพลงดีกว่า
เดี๋ยวเราจะบอกสไตล์เพลงให้
อือฮึ
สไตล์เพลงเร็กเก้กับสกาเนี่ยนะการแต่งเพลงการร้องเพลงง่ายนิดเดียว เราสามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่มันแบบปวดร้าวหัวใจ
ครับ
รุนแรงต่อสังคมแต่เรานำมาใส่เมโลดี้ที่มันเหมาะสมแล้วมันจะแบบดู soft มาก
อย่างเช่น รถคว่ ลดความลดความ ดูดู
ดูดูดูเธอทำ
ดู ดู
มันมีรถความใสไหลออก
แมวตายแมวตาย
ดู ดูดูดูเธอทำ เอ๊ะนั่นแมวตายไส้ไหลออก
น่ารักอ่ะน่ารัก
หกล้มหกล้ม
ดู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 เธอทำ
แบบเครียดมาก
หกล้มขมำไส้ไหลออก
โอเค โดนแทง
ดูดูดู ดูเธอทำ เอ๊ะนั่นโดนแทงไส้ไหลออก
เสี้ยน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 ต่ำ
ดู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 เซียนตำ เอ๊ะคนเซียนตำไส้ไหลออก
คนโดน อะไรอะไรก็ไส้ไหลออกหมดเลย
ต้องลองดู ต้องลองดูต้องลองดู
ดูดูดูได้
ดูดูดูอ่าอ่าอ่าแต่เอาแบบเรื่องเรื่องแบบร้ายๆแต่ร้องทำนองแบบหวานมาก
ได้หมด โดนรอบวางระเบิด
รอบรอบรอบวางระเบิด
ดู ดูดูดูเธอทำ โดนรอบวางระเบิด
เลือดออก
เขาเลือดออก
เลือดออก
โอเค
นี่สไตล์เป็นแบบนี้
สุดยอด เขาล็อกครับสอนร้องเพลงหน่อยครับ
เราเลือกเรา
เออ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผมคิดว่า
เข้าเข้ามุกนั้นนะมุกเมื่อกี้ที่พี่เล่นผิดอะเข้าแล้วเข้าพวกนี้
เอาวันนี้ดิ
เข้าตอนนี้
ผมคิดว่าวงแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมสำหรับวัยรุ่นหรือเยาวชนที่เขาจะฟังกันเพลงมันอ่อนแต่เนื้อหามันรุนแรงเกินไป ไม่เหมือนพวกเราใช่ไหม
ครับพี่แหลมครับ
ถึงเพลงของเราเนี่ยมันจะรุนแรงแต่เนื้อหาของเราน่ารักเหมาะสำหรับเยาวชนไทยใช่ไหมครับ
ครับ นะ เหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับพี่แหลมครับ
มิวสิกครับ ลูมาลี ลูมาลีมีลูกแมวเหมียว ลูกแมวเหมียว ลูมาลี ลูมาลีมีผัวเจ็ดคน ผัวเจ็ดคนร้องเมียวเมียวเมียว ผัวเจ็ดคนร้อง ผัวเจ็ดคนร้อง ทำไมผัวร้องโวยไม่น่ารักเลยครับ
เอาเมื่อกี้ ผมร้องโวยเลยครับ
โวยโวยไม่เป็นคำไม่สุภาพนะครับต้องเหมียวนะครับ
อ๋อเหมียวเลย
ลูมาลีมีลูกเจ็ดคน ลูกเจ็ดคน มีผัวเจ็ดคน หนูมาลีผัวหนูมาลีร้อง ผัวหนูมาลีร้อง
ขออย่างนี้ได้ไหม
อะไร
ลอยกระทง
พร้อมไปที่มา
วันเพ็ญ เดือนสิบสอง น้ำนอง สองตะลิง เห็นปิง ตัวดำปือ ยึกยือว่ายไปมาตัวฉันแหวกว่ายจะไปที่กระทงเอามือขวาไปที่กระทงมือนั้นจับปลิงว่ายว่ายว่าย
พี่ครับ ปลิง กับกระทง มัน <laughs>
เอาดีกว่าครับผมไม่ไหวแล้วกับล็อก
ครับ อ่า
สกาดีกว่าสกาลอยกระทง
สกาสกาลอยกระทง
อ่า
เฮ้ย วันเพ็ญเดือนสิบสองวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงมาช่วยคนลอยกระทง
ขอบคุณมากที่ส่งมาขอบคุณครับ
อะไรอ่ะคุณ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ไอ้นี่เหนื่อยอยู่คนเดียวเลยไม่ร้องด้วยกันอ่ะ
มันเหนื่อย ไม่กี้ฮีก็เหนื่อยนะฮีก็เหนื่อยนะ
คงไม่ได้แล้วล่ะครับคราวนี้ผมว่านัทนัทต้องเป็นคนเลือกแล้วเพราะว่านี่เขาเป็นหัวหน้าวงนะฮะซักซีด
อย่าเลย เฮ้ย นี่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 
เอ่อ
เออดังนั้นเลือกเลยครับว่าจะอยู่วงไหนใส่
ข้อเป็น ถูกต้อง
ใช่
กีตาร์คู่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่
เอาเลยครับถ้าอย่างนั้นเลือกเลยครับมาดูกีตาร์ของเธอซะก่อน
เอ่มคืองี้ค่ะ
โอ้โห โอ้
จริงๆแล้วแนทไม่ใช่หัวหน้าวงซักซีดหรอกนะคะ
อ้าวแล้วมาทำอะไรคะ
จริงๆแนทมีอาชีพซักรีดอะค่ะ
โอ้ไม่ใช่ซักซีดแต่เป็นซักรีดอะ
ซักเล่น
อ้าว
จ้า
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
นี่อะซักนี่ไม่ซักซีดอะเป็นซักรีดอะ
อะไรไม่ใช่มือกีตาร์เหรอแล้วเอาไงอะตกลงไงอะ
โอ้ย ไม่เอาแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้แล้วเพราะว่าพัก
จบแล้วอุตส่าห์เสียเวลาอยู่ตั้งนานขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเรียบร้อย ซักซีดนะครับ เอ่อจากจากที่เห็นตะกี้นี้นะครับตอนนี้น้องนัทมีโอกาสที่จะเลือกให้คนหนึ่งเนี่ยไม่โดนลงโทษเลยไม่โดนลงโทษเรียกได้ว่ารอดไปเลยปลอดภัยเลยจะเป็นเรเก้หนึ่งโก๊ะตี๋เรเก้สองหอยหรือว่านู่นเลยครับบล็อกเกอร์พี่เปิ้ลจะเลือกใครเอาใครคนไหนรอดครับไม่โดนลงโทษ คนไหนเกรงที่สุดเกรงที่สุดเลือกใคร เอาใคร อันเลือกอะไรครับจะเลือกใคร
พี่โก๊ะตี๋ค่ะ
โก๊ะตี๋เลย
อันนี้ไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ทำไมอ่ะ
เพราะอยู่ทุกครั้งเลย เฉยๆ
คุณคิดว่าจะโดนไหมครับล็อกเกอร์
ใส่ด้านแล้ว
อยากจะบอกว่าลูกอะไรลืมพ่อได้
โอ้
พ่อเปลี่ยนไปอะ
<laughs> พ่อเปลี่ยนไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูครับว่าใครจะโดนลงโทษกับฮาจะเกร็งสักครู่เดียว
เย้
ฝ่าฝนเทียมอีกแล้ว
ป่าฝนเทียม
เอานะครับทุกคนไม่โดนนะครับ ใครจะโดนลงโทษ